One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็กลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วในช่อง สปายชาแนล มื้อนี้ก็มาพ้อกันวันศุกร์จ้ะ มื้อนี้ได้นี่ แกงขี้เหล็กใส่หนังมากิน กินข้าวเที่ยงนำกันนะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกละ บ่ได้ไปเฮ็ดงานคือเก่า ก็คือที่บอกอันตั้งแต่คลิปที่แล้วนะจ๊ะ นี่สิตักให้เบิ่งเด้อ อยากบ่ นี่เป็นตาแซ่บคัก อืม เมื่อวานเลิกงานก็แวะซื้ออันขี้เหล็กอยู่ตลาดมา ถุงหนึ่ง ถุงละสามสิบบาท ได้บักใหญ่ก้อนบักใหญ่ อันก็เลยมาต้ม ต้มแล้วก็เลยซิมเบิ่ง นี่ได้ข้าวเหนียวเด้อจ้ะ ต้มแล้วก็ซิมเบิ่งแล้วก็ ตุ๊กว่ามันยังขมอยู่ก็เลยต้ม ต้มแล้วก็เทน้ำออกอีกน้ำหนึ่ง มันขมโพดนะมันสิกินยาก อันนี้ก็พอดี แกงใส่หนังแล้วก็ใส่อันผักเน่าผักชะอมมันนะ วันนี้ก็ได้ผักมา ผักซี ผักเขือกับบักแตง ออกไปซื้อผักอยู่อันร้านผักหน้าหมู่บ้านบ่ได้ไปตลาด เมื่อวาน เมื่อวานก็ลืมซื้อมา กินกันเลยหิวข้าวละ อยากบ่เนี่ย กินนำบ่ แน่ อยากได้นั่น นั่น <laughs> นี่ ซดน้ำก่อนเด้อ เป็นจั่งใด อืม ขมน้อยๆ แซ่บ หนังสองตอน อืม ยำโดนเติบหนัง หนังไปสองตอน อืม เมื่อเช้านี้กินป่น กินป่นปลาดุก กินป่นปลาดุกกับลวกข่า ลวกหน่อข่า บ่มีเวลาถ่ายดอกยามมื้อเช้า ลูกตื่น โจ้ บ่มีเวลาว่าง อันนี้ลูกนอนจากได้ถ่ายคลิปด้วยนี่จ้ะ อยู่กับลูกกับม่วนไปอีกแบบนึง <laughs> พามันอัดคลิปเต้น เมื่อคืนนี้ก่อนนอนพามันอัดคลิปเต้น อัน อัน เสียงปืนดังขึ้นฟ้า มันเมื่อย <laughs> มันเมื่อยจนเกิน พามันล้มนอนตรงไหน มันเมื่อยจนมันสีห้าแม้แต่หัวข้าง <laughs> เป็นบาปลูก <laughs> มันชอบนะแม่ป่ะ มายัง อืม อืม อ่ะยิ้มให้กล้อง ยิ้มให้กล้อง อืม กินแตง อืม อ่ะยิ้มใส่ อ้าว อ้าว อืม คือมาหาละ มากวาง ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ตุ๊กก็ขอปิดคลิปพอสำนี้ก่อนนะคะ แบบขอตัวก่อน พอดีเด็กน้อยขึ้นมากวนบ่ได้ถ่าย <laughs> บ่ได้ถ่ายดีเนี่ย อย่ากวนแม่ เออ แม่ปิดคลิปก่อน โอเค มามาบ๊ายบายก่อน มาบ๊ายบายปิดคลิปก่อน บ๊ายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ตุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ